วิธีการทำ KYC หรือยืนยันตัวตนใน Shopee Social Partner สำคัญนะ ห้ามพลาด สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ KYC หรือว่ายืนยันตัวตนนะครับใน Shopee Social Partner ซึ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะถอนเงินหรือว่าอะไรต่างๆ ได้ ถึงแม้ว่าเราจะแชร์สินค้าออกไปสร้างรายได้ได้ก็ตามนะครับ มาเริ่มต้นกันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้สมัครตัว Social Partner เนี่ยนะครับ Shopee Social Partner เนี่ยให้ ดูวิธีการสมัครตรงนี้นะครับ สมัครตรงนี้เลย แล้วก็ใช้โค้ดรหัส ของผมที่อยู่ใต้คลิปแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะสามารถเข้าไป สมัครได้ แล้วก็ดูแลเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ รับส่วนลดต่างๆนะครับ คลิกที่ 3 ขีดตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเจอคำว่าตรวจสอบสถานะร้านค้า นี่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป แล้วจะเจอคำว่านะครับ KYC เห็นไหมสถานะ KYC ซึ่งตอนนี้สถานะของเราเนี่ยยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ยสถานะ KYC ของเราจะขึ้นแบบนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ หน้าที่ของเราคือนะครับนี่เห็นไหม KYC ของเรายังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าการสอบหรือว่าการตรวจสอบเบื้องต้นขั้นแรกของเราผ่านแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำการ KYC ในขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเข้ามากรอกข้อมูลนะครับเป็นฟอร์ม KYC อ่ะกดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็อ่านเนื้อหาข้อมูลต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นอีเมลนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ คลิกตรงคำว่าสลับนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะ นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเลือก ให้ตรงกับชื่อกับอีเมลที่ผมใช้สมัครนะครับ แล้วก็พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ กรอกชื่อเดียวกันลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเมลนะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ แล้วก็ชื่อร้านค้านะครับ ชื่อร้านค้าก็คือชื่อที่เราใช้ในการสมัครนั่นเองนะครับ เป็น user ที่เราใช้ในการสมัครก็ใส่เข้าไป ก็คือชื่อใน Shopee Social Partner นั่นแหละนะครับ เนี่ยตรงนี้เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้ในการสมัครนะครับ Shopee Social Partner ก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็อ่านเนื้อหาข้อมูลต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนว่ามีอะไรที่ต้องใส่นะครับ ก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่1นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะถามเรื่องของ เลือกการจดทะเบียนเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ได้จดแต่ท่านใดจดก็คือเลือกจดนะอย่างผมเนี่ยผมเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้จดทะเบียนมูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็กดอันนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยใช้คำนำหน้าเป็นนายนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาให้ใส่ให้กรอกชื่อตามบัตรประชาชนนะครับ เราก็ใส่ชื่อตามบัตรประชาชนไปนะครับ นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดตรงคำว่าถัดไปได้เลยนะครับนี่ถัดไป มาดูต่อนะครับเขาให้เราใส่อะไรนะครับตรงนี้ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหากเป็นร้านค้านะปึ๊บนี่นะครับก็ใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ใส่เข้าไปได้เลยนะครับพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะครับแล้วก็ให้เรากดติ๊กตรงนี้ นะครับแล้วก็เลื่อนอ่านโอเคไหม ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดส่งได้เลยนะครับเห็นไหมก็คือจะมีตรงนี้ก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้ของเราใส่ลงไปเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราก็กดส่งไปนะครับนี่กดส่งไปนะ แค่นี้เองนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดส่งนะครับกรอกข้อมูลนะครับเพราะว่าอันนี้ข้อที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนเนาะก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็เดี๋ยวกดส่งเลยนะครับขออนุญาตกรอกข้อมูลก่อน ผมกรอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกดส่งเลยนะครับกดส่งตรงนี้นะ โอเคพอเรากดส่งไปแล้วนะครับข้อมูลเขาก็จะเขียนขึ้นมาว่าเพื่อระบุตัวตนและพิสูจน์ตัวตนของร้านค้า โปรแกรมเมอร์นะครับทีมงานขอขอบคุณ3 วันทำการนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำการนะครับตรวจสอบให้เรานะครับประมาณ3วันทำการแล้วก็จะมีข้อมูลส่งมาหาเราในอีเมล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปติดตามในอีเมลอีกทีอีก3วันนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาอัปเดตแล้วกันว่าหลังจากที่เรา ทำไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาแค่ให้เรายืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงแค่นั้นเองนะครับมีตัวตนจริงแค่นั้นเองทีนี้เราก็ออกไปที่ในส่วนของตัว Shopee นะครับ Social Partner ของเราได้เลย กดย้อนออกมานะครับอ๋อมันเป็นฟอร์มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะย้อนไหมย้อนไหมย้อนไหม ไม่ย้อนออก กลับเข้ามาที่หน้านี้ก็คือเดี๋ยวก็เรามาดูต่อถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เหมือนกันนะครับสีเขียวแบบนี้เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับเราก็เข้ามายืนยันตัวตนซะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สิ่งที่จะจำเป็นเราต้องทำต่อไปก็คือนะครับไปเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับซึ่งเดี๋ยวการเพิ่มบัญชีธนาคารลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำแยกเป็นอีกหนึ่งหัวข้อแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ ง่ายนะครับเวลาเพื่อนๆบางท่านดูก็จะดูเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะดูหัวข้อการเรียนรู้ต่างๆนะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมทำเป็น playlist เกี่ยวกับเรื่องของ Shopee Social Partner ไว้ให้เลยนะครับก็คือเพื่อนๆกดลงไปใต้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีเรื่องของวิธีการสมัครนะครับแล้วก็ ลิงก์ในแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อหาต่างๆก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดที่ เข้ามาแล้วอยากรู้ว่ามันต้องทำอะไร 1 2 3 4 ก็เข้าไปทำได้เลยเข้าไปเรียนรู้ได้เลยศึกษาเรียนรู้ทีละหัวข้อ 1 2 3 4 ไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนหรือว่าการทำ KYC นะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมก่อนจบนะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity88 ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับจะมาแนะนำวิธีการ เพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปเพื่อรับรายได้กับ Shopee Social Partner แล้วก็ จะมีสอนเรื่องการสร้างแฟนเพจด้วย นะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกัน